พบกับเชอรี่และรายการเกษตรง่ายๆ by เชอรี่ค่ะ สารพัดนานาสาระเกี่ยวกับการเกษตรนะคะ ที่จะมาพูดคุยกันรูปแบบใหม่สบายๆนะคะ ตอนนี้ค่ะเชอรี่อยู่ที่อำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรีท่ามกลางสวนฝรั่งกิมจูพื้นที่ทั้งหมด 4 ไร่ด้วยกันนะคะ แต่ว่าพื้นที่แห่งนี้ค่ะ นอกจากปลูกฝรั่งกิมจูแล้ว ก็จะมีการแซมด้วยการปลูกกระเจี๊ยบแล้วก็มะนาวด้วยนะคะ แต่เท่าที่เชอรี่สังเกตดูค่ะ พื้นที่ของการปลูกฝรั่งกิมจูที่นี่เนี่ยจะมีความแตกต่างกับในส่วนของนครปฐมราชบุรี รวมถึงสมุทรสาครด้วยนะคะ ซึ่งพื้นที่ทั้งหมดที่นี่ค่ะเขาจะเป็นการปลูกแบบพื้นเรียบไปเลยนะคะ แล้วก็อาศัยในส่วนของการใช้น้ำก็คือจากน้ำฝนนะคะ น้ำบาดาล แต่ถ้าเกิดว่าเวลาที่เราสังเกตว่าถ้าเป็นพื้นที่นครปฐมราชบุรี หรือว่าจะเป็นในส่วนของสมุทรสาคร เขาจะเป็นการปลูกฝรั่งโดยที่ว่าเหมือนกับว่าทำเป็นร่องน้ำไว้ ดังนั้นเขาก็จะไม่มีปัญหาในเรื่องของน้ำ แต่ว่าทางที่อำเภอโคกสำโรงลพบุรีเนี่ยค่ะ ส่วนใหญ่หลักๆ คือจะอาศัยน้ำฝนรวมถึงน้ำที่เป็นน้ำบาดาล ก็จะมีปัญหาในเรื่องของน้ำแล้งนะคะ ตรงนี้มันก็เลยจะทำให้ในเรื่องของ รูปทรงตรงนี้ค่ะ รวมถึงรูปทรงด้วยของตัวฝรั่งกิมจู จะมีข้อแตกต่างกันก็คือ ถ้าเป็นฝั่งโคกสำโรงค่ะ ตรงนี้เนี่ยรูปทรงจะไม่ได้กลมนะคะ จะไม่ได้กลมเหมือนกับทางฝั่งทางสมุทรสาครนะคะ ราชบุรีหรือว่านครปฐม แต่ถามว่าขนาดเขาก็ใหญ่อยู่นะคะ ตรงนี้เดี๋ยวเชอรี่จะพาไปชมบรรยากาศรอบๆสวนฝรั่งกิมจูที่นี่ค่ะ ที่เชอรี่สังเกตดูนะคะก็คือ ความเหมือนกันนะคะ ก็คือตรงนี้เนี่ยจะมีการห่อผลผลิตนะคะนี่ค่ะ ก็จะเป็นการห่อผลผลิตนะคะ ตรงไหนที่มีลูกก็จะทำการห่อซึ่งตรงนี้จะเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของทางโคกสำโรงนะคะ ที่สวนฝรั่งแห่งนี้ หรือว่าจะเป็นทางสมุทรสาครราชบุรี หรือว่านครปฐมค่ะ ก็คือจะมีการห่อเช่นเดียวกันเพื่อทำให้ ผลฝรั่งที่อยู่ด้านในนะคะ มีผิวที่สวยนะคะ ตรงนี้ จากที่เชอรี่พูดคุยกับคุณลุงเจ้าของสวนแห่งนี้นะคะ คุณลุงบอกว่าปัญหาหลักๆค่ะ ในการปลูกฝรั่งค่ะที่ทุกพื้นที่เจอเลยนะคะ ก็คือในเรื่องของพวกโรคแมลงศัตรูพืชค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพวกเพลี้ยหนอนนะคะ หรือว่าเชื้อรา แต่ว่าพวกนี้ค่ะยังสามารถควบคุมได้นะคะ ยังจัดการได้ แต่ถ้าเกิดว่าสวนไหนที่เจอในเรื่องของเกี่ยวกับพวกใบเหลืองใบหงิกนะคะ หรือว่าในเรื่องของพวกรากผุค่ะ ตรงนี้เนี่ยเป็นอะไรที่ไม่สามารถควบคุมได้เลย ก็คือจะต้องทำการไถทิ้งทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็มาเริ่มบำรุงดินใหม่ มาเริ่มทำการปลูกใหม่ค่ะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยของคุณลุงโชคดีมากเลยที่ว่าไม่เจอปัญหาตรงนี้นะคะ ก็เลยทำให้ฝรั่งกิมจูสวนของคุณลุงค่ะ ตรงนี้เนี่ยสามารถปลูกได้อย่างดีเลยนะคะ ได้ผลผลิตอย่างดีด้วย
สำหรับสวนฝรั่งกิมจูที่นี่นะคะ ก็คือจะมีขายทั้งหน้าสวนแล้วก็มีพ่อค้ามารับซื้ออยู่ราคาประมาณ 15-30 บาท แต่ถ้าลูกใหญ่ผิวสวยราคาก็ยิ่งดีค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการพาชมสวนฝรั่งกิมจูนะคะที่ลพบุรีในวันนี้ แต่ว่าในครั้งต่อไปค่ะเชอรี่จะพาไปเยี่ยมชมสวนไหนไร่ไหนเป็นพืชผักอะไรนะคะ ต้องกดติดตามช่องเกษตรง่ายๆ by เชอรี่ค่ะ เกษตรง่ายๆนะคะ การพูดคุยแบบสบายๆค่ะ ลงพื้นที่จริงนะคะ ยังไงค่ะ ตรงนี้เนี่ยรบกวนทุกคนนะคะ ที่ชมอยู่ฝากติดตามช่องเชอรี่ไว้ด้วยนะคะ เป็นช่องน้องใหม่ค่ะ อันนี้อัดคลิปเองตัดต่อเองแล้วก็ลงเองด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามกันเอาไว้นะคะ แต่ตอนนี้ค่ะเชอรี่ขออนุญาตทุกท่าน ขอไปดูก่อนว่ามีฝรั่งกิมจูแก่ๆพอที่จะให้เชอรี่เก็บไปทานได้หรือยัง พบกันครั้งต่อไปนะคะ บ๊ายบาย